ผมว่ามันเป็นบุคคลมากกว่าทางแอปทางอะไรคนดีๆเขาก็มีเยอะแยะครับ ใช่ทางบุคคลเขาก็ดีๆก็เยอะมากแต่ว่าคนมันก็ไม่ดีก็อาจจะส่วนน้อย
ภารกิจวัดใจเมื่อต้องฝากช่อดอกไม้เงินสดมูลค่ากว่าครึ่งแสนบาทไปให้กับไรเดอร์แต่สุดท้ายของไปไม่ถึงมือคนรับหายทั้งเงินทั้งคนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้กับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
ก็ติดต่อเขาผมแล้วทีนี้พอ อีกครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นผมก็โทรไปหาเขาอีกเขาก็บอกว่า เขาไม่ว่างเขาไอ้ต้องไปดูแลแม่ที่แก่แล้วไปซื้อข้าวซื้อของอะไรเขาก็พูดไปเรื่อยครับ
คำพูดเขาดูมีพิรุธไหมว่าดูเหมือนปัดบ่ายเบี่ยงว่าจะไม่มาพบเรา
ตอนนั้น มันก็เพราะผมเพิ่งได้คุยกับเขาครั้งสองครั้งเองตอนนั้นเราก็แบบแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าพี่เร่งให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าลูกค้าเขาต้องการเร่งด่วนมากผม จะได้ไปด้วยกันเลยพี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปหาอะไรเงี้ยผมก็แบบ ให้ค่าเสียเวลาให้อะไรผมก็พูดหมด ทีนี้เขาก็แบบ พูดบ่ายเบี่ยงอะครับใน ผมก็เลยแบบ เอาไงดีผมก็คิดว่าผมก็เลยมาแจ้งความ หลังจากนั้นผมก็มาแจ้งความแล้วก็ตำรวจก็ได้คุยกับทางคนขับเหมือนกัน
อ่า
คนขับก็ บอกว่า10 โมงของวันอังคารเดี๋ยวจะเข้ามา อะไรเงี้ยแต่ก็ คุยแล้วก็มีตำรวจอีกท่านหนึ่งก็โทรคุยเหมือนกันโทรคุยกับคนขับแต่ว่าก็โทรคุยได้ประมาณ3-4 โมงเงี้ยหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้ละ
คือเหมือนระหว่างที่เราบอกว่าเราจะนัดเจอกันแล้วเราก็มาแจ้งความมีการพูดคุยกันต่อที่บอกว่าจะมาอีกวันนึงอะค่ะคือจะมา
ใช่ก็มีอันนี้ตำรวจเป็นคนโทรนั้นนะครับที่โทรแล้วติดแล้วเขาก็นัดกับตำรวจเลย
คืออีกวันคือนัดจะมาทำอะไรกันคะ
มา
คืน
มาให้ปากคำอะครับว่ายืนยันว่าส่งจริงนะถ้าส่งจริงอะตอนนั้นนะครับ แต่ทีนี้เขาก็หายไปหลังจาก4 โมงเอ้ยน่าจะประมาณ3-4 โมงเขาก็หายไปเลย ก็คือติดต่อไม่ได้เลยจนถึงตอนเนี้ย
ซึ่งทางเองก็บอกยืนยันกับเราว่ามีคนยื่นให้คนรับไปเขาได้บอกรูปพรรณไหมว่ายื่นให้กับผู้หญิงผู้ชายตรงไหน
ใช่ใช่เขาบอ กว่าผู้หญิงผมปะบ่าเขาพูดแค่นี้ฮะ ใช่เขาบอกมีคนมาเคาะเคาะประตูรถเขาแล้วบอกว่ามารับช่อเงิน เขาก็เลยให้ไปเลย
โดยปกติแล้ว ส่งของไม่ว่าจะส่งพัสดุหรือส่งอาหารนะคะการที่จะให้ลูกค้าเขาต้องถ่ายรูปเพื่อยืนยันกับต้นทางว่ามีการส่งแล้วเขาได้ถ่ายรูปมาให้ทางเราไหม
เขาถ่ายแต่เห็นแค่ช่อเงินแต่ไม่ได้เห็นบริเวณภายนอกว่าเป็นอะไรแบบว่าถ่ายใกล้ๆอะครับ
แล้วปกติที่เราส่งพัสดุดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาส่งรูปกลับมาเป็นลักษณะแบบนี้ไหมหรือว่าจะเห็นคนรับด้วย
ก็จะมี แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะเพราะว่าผมเคยถามพนักงานท่านหนึ่งเขาก็จะบอกว่ามันจะมีเรื่องกฎหมายที่ว่าห้ามถ่ายหน้าคนนะครับ
อืม
ใช่เขาว่าเคยบอกเขาก็จะบอกว่าจะอาจจะถ่ายแค่เห็นบริเวณรอบๆหรือแล้วแต่มันแล้วแต่พนักงานแล้วแต่คนขับอะครับบางคนเขาก็ไม่ได้ถ่ายเห็นหมดทุกอย่างหรือบางคนเขาก็ถ่ายอันเนี้ยครับ
แต่ไอ้รูปที่เขาคนนี้ส่งกลับมาให้เราเป็นรูป อยู่ในรถหรือภายนอกรถ
น่าจะในรถน่าจะในรถนะครับผมว่า
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจว่ามันผิดสังเกตของการส่ง
ใช่ๆตอนนั้นไม่ได้เอะใจเพราะเห็นเขาจบงานไปอะไรไปก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เราก็ยืนยันว่าเราจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับทาง
ก็เดี๋ยวเขามานัดคุยกับที่สถานีตำรวจอะครับก็ ส่งครับเพราะว่ามันก็เลือกไม่ได้อะครับพี่เพราะว่ามันก็ต้องส่งเพราะเขาก็มีข้อมูลนั้นมันผมว่ามันเป็นบุคคลมากกว่าทางแอปทางอะไรคนดีๆเขาก็มีเยอะแยะครับ ใช่ทางบุคคลเขาก็ดีๆก็เยอะมากแต่ว่าคนมันก็ไม่ดีก็อาจจะส่วนน้อยใช่
ถ้าเกิดว่าสื่อสารไปถึงคนขับแท็กซี่ได้ณขณะนี้ครับผมเรามีอะไรอยากจะบอก
ก็ขอให้เข้ามาให้ปากคำมอบตัวมาชี้แจงเลย อะไรเงี้ยครับ
ส่วน
มาคุยกันได้
ทางร้านนี้ก็คือจะเอาเรื่องต่อไหมหรือว่ายังไง
เอาต่อครับเอาเรื่องต่ออยู่แล้วครับ
ดำเนินคดีถึงที่สุด
ใช่ครับดำเนินคดีถึงที่สุดครับ
ที่ผ่านมาเราเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยครับ
เคสตัวอย่างเลย เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกของร้านแหละ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ